รอคิวก่อน
จะดึงพี่ตกไปด้วยนะ
ไม่ต้อง
เอาเอาเนาะ
ปล่อยเลยเหรอแม่
น่ารักจัง ทำเหมือนหมาดิ ทำไมขนตายาวจังเอาเดินหนีแล้ว
ถือไว้ดึงไว้ น้องกินแต่ใบ
แม่ให้แล้ว พ่อ แล้วไม่ให้กูแม่ป้อน
อืม อันนี้ก็ได้อ่ะ
ถือไว้นะ ดึงไว้ ดึงไว้ เออ ดึงไว้
จะตกไปด้วย
อย่าปล่อยมือนะ เออ แล้วน้องกินเห็นไหม อื้อหือ อื้อหือ แซ่บเสียบ
เจ็บมาก
อืม เออ ดึงไว้ เอออืม
อืม มันหายใจแรงอ่ะโดนหน้าเขาด้วย นี่อันนี้ อันสุดท้าย อืม
อืม
เอ้ยจะตกไปด้วย
อืม ล้างไว้นะ ล้างไว้ เออ แซ่บแซ่บ
อารมณ์ดีด้วยเหรอ
<laughs> อืม
โอ้ หมดแล้วมั้ง เด็กไม่มี